แต่เช้าๆ นะครับ มาสายไม่ได้นะครับ <coughs> มาสายชะโดกัดนะครับ มาลุ้นกันสิ ได้ชะโอนมาตัวหนึ่งละ ไอ้นี่ก็ดึงไม่แรง นี่ชะโอนนะครับ กู้มาได้จะคันละเนาะ หกคัน มีลุ้นนะครับ มีลุ้น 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 ปลาตัวเล็กจะไม่ดึงแรงเหมือนปลาตัวใหญ่นะครับ ปลาอะไร โอ้ ชะโอน ชะโอน ชะโอนเช่นเดิมนะครับ ปลาเสื่อมครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ชะโอน ชะโอนนะครับ มาสายไม่ได้ครับ ชะโดกัดหมดนะครับ สองตัว รอดจากไม่ได้กินปลาทูแล้ววันนี้